เขาแต้มไว้เฉยๆหรือเปล่า
นี่นะคะ เตรียมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้
อ๋
มันก็ยากเหมือนกันเนาะขนาดเอาออกไปทีละนิดนะคะ
อต้อง
ออกไปได้ทีละนิดเนาะ
ยกขึ้นก็ติด
ไปเหมือนขาปู
มันสายไฟนะคะ เห็นไหมคะ สายไฟ
โอ้โหนี่นะปัญหากับสายไฟนี่แน่นอนจริงๆนะครับ
มันก็เลยยุ่งยากแบบนี้แหละเนาะ ขอบคุณค่ะคุณสุธิดานะคะขอบคุณนะคะ
ประเด็นเลยฮะเป็น ความ อะไร
นี่นะคะ เตรียมไว้อีกแล้ว สายไฟนะคะ สายไฟมันก็เนาะ
เยอะ
ก็ลำบากตรงที่ไอ้ติดสายไฟนี่แหละ ขอบคุณค่ะคุณผ้าหอมสิงห์บุรี ขอบคุณค่ะแอดน้อยชมพู ขอบคุณมากๆนะคะ
มันก็จะง่ายเนาะ
เนี่ยค่ะ ห้อยโหนไปแล้วนะคะ ตรงเตงตรงเตงไปแล้ว
ค่อยขยับเข้ามา
ขอบคุณค่ะคุณมาลีนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณมาลี
โอ้
โอ้
ขาหลุดหมดเลย
ขาหลุด อ๋อคือเขาเอาออกเอง
มันก็พร่องใช่ไหม
อ๋อ ต้องเอาขาออกนะคะ
นี่นะคะ
FC เพราะว่าเวลาเอาขึ้นรถ
ดีนะ
เนาะ
แกเชื่อมไว้นิดเดียว
ขาก็เอาออกง่ายๆเนาะ
ถ้าอย่างนั้น จะเชื่อมไปรอบนี้จบเลยนะครับเนาะ
คำว่าเพื่อนนี่
โอ้โหงานเข้าเลยนะ
ขาก็เอาออกง่ายเนาะ
โอ้โหนะแค่มือตบก็หลุดแล้ว ต้องขอบคุณช่างพงเขา
เพราะแค่3 บาทเองก็หลุด
เส้นกลางมันจะติดรถข้างนอก
นะคะ เอาออกหมดแล้วนะคะตอนนี้
เหมือนจะทำเผื่อไว้โยกย้าย
เดี๋ยวเขาโอ้ย
มันยากแบบนี้แหละค่ะพี่ลาวันเห็นดูคลิปด้วยเด้อมันยากแบบนี้แหละเนาะ ขอบคุณ27ท่านค่ะ
สวัสดีนะคะ คอมเมนต์ว่าทักทายใหม่นะคะ FC จ๋านะคะ
ขอบคุณค่ะคุณขนองนะคะละอองเทพค่ะคุณเพนเจริญยังนะคะขอบคุณเช่นกันเด้อ เนี่ยค่ะใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะ ใกล้ความถึงแล้วเนาะ
ก็ระวังหน่อยนะคะทุกคนหูดับนะคะ
มันเป็นสายไฟนะคะ ขอบคุณค่ะคุณอะไรเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะให้สติกเกอร์มานะคะ
เจ้าของบ้านอยู่นี่นะคะรถ
เจ้าของบ้านก็เด้ผู้ชาย
ค่ะ <chuckles> เจ้าของบ้านก็ลุ้นอยู่นะคะ เพราะว่ามันยากเนาะมันก็ไม่ได้ง่ายๆ
ไก่เท่าใดบอกว่าไก่ได้คนอยากเห็นนี่
นะคะ
มาถึงรถแล้ว
วางแล้วนะคะ
วางแล้ววางแล้ว
หมุนบอก
หมุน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 
หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนระวังเด้อช่างตั้มเด้อ
ระวังระวังพี่ตั้มระวัง แล้
ขานั้นทำไมไม่เอาออกมันได้อยู่บ่
ว อ๋อ ขามันแข้งขา
บ้านใหญ่ขนาดเนาะ มองเห็นใหญ่เนาะ ยกแล้วใหญ่มาก
ตอนตั้งที่พื้นเหมือนหลังเล็กๆเนาะ
มันยกขึ้นไปแล้วรถตั้งมันไม่ใหญ่เนาะ
อืม
แต่ว่าตอนที่พ่อมาต่อยรับจ้างทำก็ไม่ได้หลังใหญ่เด้
อืม
3-4 วันนี้เลยเนาะแม่บุญถิ่นเนาะทำเนาะ
อืม ทำก็
แป๊บเดียวเนาะ
ใช่พ่อมาต่อยเนี่ยเป็นคนสร้างบ้านหลังนี้
น้องเมย์
ขอบคุณค่ะคุณบัวทิพย์สีเพชรค่ะ
แฟนพันธุ์แท้น้องเมย์
ต้องกอดน้องเมย์ให้น้อยค่ะ
หายใจอยู่น้องไหม
หายใจไม่ทั่วท้องใช่ไหม
แกหายใจไม่ทั่วท้อง
อุ่น
พี่เมย์แกทำแบบนั้น แม่บุญถิ่นลุ้น
ก็ถ้าเป็นของใครก็รู้หมด
<laughs> โอ้ก็ลุ้นแล้วเนาะ
พอได้ดังก็ดีใจเนาะ
คิดว่ามันง่าย
ถ้าถึงวันยกเราก็ตื่นเต้น
จะลงไปแล้วนะคะโอ้โหนี่นะคะ เรียบร้อยแล้วโล่งแล้ว
แล้วไปบนกระจับ
แจ๋วแจ๋ว
วางไว้เลยนะคะ
ตอนนี้
แน่นปานหยังบัน
ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณลิงขอบคุณนะคะชนขอบคุณมากๆค่ะนี่ลงถึงรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
พอดีเป๊ะเลยไหม
พอดีเนาะพอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะเลย
ขอบคุณเช่นกัน
อ๋อเมื่อกี้นี้เขาตัดเท้าออกใช่ไหมไม่ใช่ไม่บอก
แต่ไม่บุญถิ่น
นะคะมันขาตรงกลางอะนะที่เขาใส่ได้
ตอนนี้ก็สบายแล้วเพราะว่าเอาลงไปเขาก็คงจะยกลงไปเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่นั่น
แล้วค่อยไป ตกแต่งเอาเนาะ
ค่ะ
ได้ค่ะเพราะว่ารถมีสองคันนะคะ
รอไปยกลงนะคะ เดี๋ยวเราต้องตามแม่บุญถิ่นไปที่บ้านกกตูมแล้วพี่น้อง
ค่ะตามไปด้วยเด้อ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนเขายกลง
ตามไปถึงบ้านค่อยด้วยเด้อว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะบ้านนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรดิ บ้านก็
เอาไปไว้ที่ไหนนี่เพื่อกระแสนู่นบอก
แล้วเอาไว้ที่
ทางลงนะเงินจะ
ทางลงห้วยบางทรายนี่แล้ว
เอ้ยน่ะนะ
โอ้ตรงน้ำบาดาลน่ะบอก
ตรงน้ำบาดาล
โอ้ยไปนั่นแล้วพี่น้องเอ้ย
มันกว้างเท่าไหร่นี่แม่บุญถิ่นกว้าง
กว้างเขาบอกว่า4 คูณ 5
โอ้ก็เท่าไซส์บ้านผมเลย
แล้วใครจะไปอยู่ตรงนั้นแม่บุญถิ่น
ก็แม่บุญถิ่นนี่แหละ
เฮ้ย
เวลาจะไปกรีดยางแล้วก็ลงไปทางนั้นมันใกล้
อ๋อมันใกล้สวนยางแม่เนาะ
ใช่
ต่อไปนี้ชาวบ้าน สี่กอก็อยู่ใครอยู่มัน มีก็กินไม่มีก็กิน
เช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ตอนนี้ก็เก็บสังกะสีนะคะขึ้น
สังกะสีนี่คือสังกะสี
ก็เอามาจากที่เป็นห้องน้ำ
กกตูมกี่กิโลเมตรคะแม่
อ๋อจากห้องน้
เขาก็รื้อ
ต๋อม
ประมาณ 2 โลค่ะ
ออก
โอ้ใกล้ใกล้อยู่นะคะ ก็จะเอาสังกะสงกะสีขึ้นไปทีเดียวหมดเลยนะคะ
ผมนึกว่าแม่บุญถิ่นจะไปไว้ที่ห้วยกระแสที่ไหนได้ตรงนี้นี่เองทางลงห้วยบางทราย
<laughs> ตรงนี้ เพราะว่าที่ดินที่แม่ปะแบ่งให้แม่บุญถิน เพราะว่าฝ่ายไอ้
ที่แม่บุญถิ่นถมที่ไว้น่ะเนาะ
นั่นแหละพ่อบ้านเขาไม่ให้เขาก็ที่บ้านก็เป็นของพ่อบ้านทั้งนั้นเลยก็เลยอยากจะให้มาอยู่บนที่เรา
ก็เลยเอามาตั้งไว้ที่มูลแม่เราเนาะ
นั่นแหละเผื่อบางทีมันไม่แน่นอนแล้วก็จะมาอยู่ได้ก็พออยู่ได้อยู่นี่แม่บุญถิ่นก็พออยู่ได้เนาะ
เก็บนะคะ
ต่อไปก็เป็นคิวของพี่เหน่งกับแอดชิดแล้ว
เนาะ
หลังจากนี้นะ ใจเต้นตุบตุบตุบตับตับแล้ว
อาชิตก่อน อาชิตก่อนเดี๋ยวกลัวอาชิตร้องไห้
อ๋อ โอเค แล้วไอ้ที่ก่อนเนี่ยที่ร้องไห้
<laughs> แอดชิดก็คงไม่ร้องไห้แล้วเพราะว่าจะได้ไป
จะหลับนะคะของพี่เหน่งนะคะ
ก็พร้อมกันนั่นละ
พร้อมๆกัน
ำมันนอกดาวน่าจะหลับ
คนนี้ยังไม่กินข้าวเช้าเลยมั้ง
อันนี้เขาโคตรกันเนาะอันนี้มีดเดียวบ่เห็น
มีดเดียว
มีเดียวบ่นี่
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ